เอาล่ะพี่ซิดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับไปอยู่กันในเกม GTA V Server Season Roleplay นะวันนี้นี่เรามาเป็นแบบว่าเป็นยศตำรวจเต็มพิกัดเลยกลายเป็นตำรวจด้วยแต่ว่าวันนี้เป็นตำรวจเถื่อนเอ้ยใครๆก็อย่างนี้เนียนแน่นอนนะเชื่อไหมฮะ
เนียนมาก
มันต้องเนียนแน่ๆเลย แล้วก็มีรถแบบรถตำรวจด้วยนะเพราะว่าเราทำการปลอมแปลงคำสั่งแล้วก็เสกมันออกมา <laughs> เสกมันออกมาในเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่เห็นชื่อแล้วกูบอกเลย
อ่า
มันต้องโดนอย่างนั้นแน่ๆแล้วก็ปลิดวิญญาณเนี่ยวันนี้ แอล เอส พี ดี จะทำการกำจัดทุกคนเลย เพราะทุกคนคือผู้ก่อการร้ายแล้วเมื่อไหร่มันจะฟื้นขึ้นมาโอเค
เร็วเร็ว
มาไปเกตเดี๋ยวตามพี่มานะเดี๋ยวเราจะไปหาคนทำงานหน่อยโอ้ทำงานทำงานทุจริตไม่ได้การ part ที่แล้วนี่เราเป็นแก๊งสเปกเตอร์วันนี้นี่เป็นตำรวจโอ้โห part หน้าเป็นอะไรดีวะทหารไหม
ให้ครบเซตเลย
โดนแน่พวกเวรในพวกสารเลวเซิร์ฟกูห้ามทำงานไอ้โง่ อย่าชนกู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  เอาตัวตราเอาตัวตราเอาตัวตรา โอ้ดูดูดูขลังมากมันดูขลังมากโอ้ตำรวจมาแล้วตำรวจมาตรวจแล้วตำรวจมาตรวจแล้วครับ ไม่เปิดเปิดก่อนเลย
หมดเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณถูกจับละ
ไอ้นี่
ก็กูทำไม่เป็นกูจับไม่เป็นกูโลแพ้ไม่เป็นกูโลแพ้ไม่เป็นไงไม่รู้อ่ะต้องทำไงอ่ะก็โดนถูกจับแล้วยิงหัวก่อนดิ
โอ้ยจะเป็นลมจะเป็นลม
สวัสดีครับคุณโดนจับแล้ว
ช่วยลดผมด้วย
ไหนอยู่ไหน
อ้าวรถคว่ำเบอร์
เหินสูงเกิน
อ๋อนี่นี่
โอ้
โอ้
ไง
ย
ซ่อมแซม
ไอ้ยี่นี่
อ้าวอ้าว
อ้าว
เหยียบซ้ำด้วย
แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี
แอล พี ดี แอลพีดี
ออกปฏิบัติการ
เฮ้ยหนีตำรวจหนีการจับกุมหนีการจับกุม
เฮ้ย ไอ้หนีอ่ะ
หนีการจับกุมเออยกไปด้วยยกไปด้วยยกไปด้วยทำอะไรเมื่อกี้ชนคนทำไมชนตำรวจเหรอ
เฮ้ยกูจับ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 
ไม่มีผล
เออเอ
ไม่อ่ะ
ไม่มีจับ
จับ
อนั่นแหละนั่นแหละพี่จับเลยแต่ล็อกกุญแจมือล็อกกุญแจมือ
อืม
ล็อกกุญแจมือเลยพี่ล็อกกุญแจมือ
ได้เลย อืม
มึงมึงเทคดาวหลายรอบจังวะ
โหลครับตำรวจมาทำอะไรกันครับเนี่ย
ออกด้วยออกด้วยมีคนทำผิดกฎหมายออกด้วยออกด้วย
โอเคครับ
โอ้จับจับต่อ
อันนี้ก็จับต่อ
เอาให้หมดเอาให้หมดตำรวจมาตำรวจมา
ไอ้ตำรวจ ตำรวจจริงมาตำรวจจริงมา
ทำไมครับ คุณ คุณ เฮ้ยเฮ้ยคุณต่อยตำรวจเหรอ
ตำรวจปลอมตำรวจปลอมตำรวจปลอม
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่กุญแจมือ
เมื่อกี้
ตำรวจปลอม
เมื่อกี้จับจับเยี่ยอะไรเยอะแยะวะจับเยี่ยอะไรเยอะแยะ
ตำรวจปลอมตำรวจปลอม
ไอ้พี่มึงเลิกจับดิ
ไอ้ตำรวจจ
นี่ตำรวจเออตำรวจปลอม
คุณจับผมทำไม
อะไร
โอ้ no
ไอ้เหี้ยมึงผิดปืนใช่ไหม กูโดนผิดปืนเมื่อกี้ผิดปืนใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ไอ้
กูโทษกูโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจจับ ขอจับกลุ่ม
ที่ผมทำไมครับ
ขอจับกลุ่มขอจับกลุ่ม
ฮัลโหล
มันถามว่ายิงผมทำไม ไป
ลอยมา
มึงมึงเลิกยิงทุกคนมึงเลิกยิงทุกคนทันทีเนี่ยไอ้เหี้ยพี่ อืมรู้สึกว่าสถานการณ์ทุกอย่างยังคงเป็นปกติอยู่นะนะ
ใช่
ว่าแต่รถที่ระเบิดตอนนั้นหมายความว่าไงวะไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าเราเป็นตำรวจไงตำรวจขับรถเร็วเกินไปนะครับคุณขับรถเร็วเกินไป
หมอ
ไม่ อะ
เอา
ล้ม
เป็นผู้เป็นเหี้ยอะไรวะ
พี่จะตบใคร
ตำรวจ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจคนไหนเข้าเวรแล้วไม่เข้าทีเอสสามเหมือนพวกเราเหรอ
โหลโหล
พี่พี่ทำไงดีพี่ทำไงดี
ทำไงทำไงดีทำไงดี
หนีไหมขี่รถหนีเลยไงนี่ไงสี่
ครับ
ไม่เคยเห็น
สี่
ทำไมไม่เปิดสควอตครับ
หน้าเลยใคร
ขี่รถหนีขี่รถหนีขี่รถ
ไอ้เหี้ย
เปิดเปิดสควอตด้วยนะครับเป็นตำรวจอะเปิดสควอต
หนี
เปิดสควอตเปิดสควอต
ด้วย เข้าเข้าที
ไปไหน
เอ้ยเขาบอกให้เขาไปเลยไอ้มีคนอยู่
ฮัลโหล รถมาคนหนึ่งให้เขารถกูมา
เฮ้ยไปเขตจะต้องลงรถแล้วยิงหัวมันนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหาจอหาจังหวะจอดหาจังหวะจอด
เฮ้ย
ไม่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 
หาหาจังหวะจอดหาจังหวะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยแต่มันขี่ตามหลังมาแล้วนะต้องต้องรีบทิ้งมันไม่งั้นมันเป็นสปายภูมิ
เฮ้ย เอ้ย จะจะปาจะปา
แคนแคนมาทีแคนมาทีแคนมาที
เอ้ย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 
อะไรก็ได้ปาเขาจะปิดฟอสก็ได้
เอ้ยมันแคบมาแล้วมันแคบมาแล้วมันแคบมาแล้วมันหลุดมันหลุด
มันหลุดเกมแล้วมันหลุดเกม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 แล้วออกไปออกไปอย่ารถกูเอารถกูมาแม่มึง อยากขี้ใส่คนว่ะเจ็บขี้ว่ะฮัลโหลสวัสดีครับขอขี้ใส่หน่อยนะ <laughs> ขออนุญาตขี้ใส่หน้าหน่อยเจ็บขี้มากวันนี้อันมาเยอะท้องเสีย
เออเอ้ยแต่ต้องให้รอให้เขาตอบก่อนนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่บูมสวัสดีครับ
โอ้ยเพิ่งเกิดเมื่อวานเลย
โอ้เพิ่งเกิดเลยเว้ยพี่ขอขี้หน่อยได้ไหมพี่ขอขี้หน่อยได้เปล่าพี่ขอขี้หน่อย
พี่อะไรพี่
พี่เจ็บขี้ได้ไหม
ได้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 
ไอ้เหี้ยต้นกล้วยปลิวเลย ต้นกล้วยปลิวเลยเหรอเนี่ยตอนนี้ตายหมดแล้วไม่มีใครรอดแล้วเหรอ
ไม่มีใครรอดแล้วมึงครับ
คือคือคือตายหมดแล้วตรงเนี้ย
เฮ้ยมีคนขับรถจนมันจะหนีมันจะหนีดูดิ
ไหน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 
เอารถดิ้นเองกูรถ
กูมาดูมาดูทางด่วนดิ
โอ้โหกำลังมากำลังมาจับเราเออขี่รถมาเลยไหม
ขออนุญาตขี้ขออนุญาตขี้ใส่หน้ารถหน่อยครับเออกูขี้แน่วันนี้กินมาเยอะมากบุฟเฟ่ มึงรีบยิงหาพ่อมึงอ่ะ
ลอย โอ้ย
เบรกเบรกไม่ทันแล้วเออเจ็บขี้เว้ยอยากขี้ใส่คนโว้ยอยากขี้มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยุดก่อน
มึงไปไหน
เดี๋ยวกูเห็นมึงอยู่อย่างนี้รถมึงไม่ได้
เอาล่ะ
รถ อ่ะมอเตอร์ไซค์ไปไปมาก่อนเหี้ยเลย
อ๋อนั่นดีเลยพี่ดีเลยไม่ต้องเนียนละเฮ้ยสวัสดีครับฮัลโหล
ไม่คุยครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหยุดก่อน
ผมไม่เห็นมอเตอร์ไซค์บินได้ผมมันเลี้ยวหนีมึงแล้วเนี่ย
ฮัลโหลหยุดก่อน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 
ครับครับว่าไง ว่าไงครับ
ขอขอขี้ได้ไหมผมเจ็บขี้ขอขี้ได้ไหม
ขี้อะไรครับ
ขอขี้อะขี้เฉยๆคนปวดขี้อะ ไอ้มึงไงมึงกดตีนไอ้เหี้ยได้กดตีนกูอะมึงเจอกูขี้ไหลหน้าแน่กูขี้ไหลหน้าเลยนี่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 
ตีน
หนีทำไมอ่ะ
ฮะ
หนีทำไม
ไม่ ผมขับรถเล่นผมไม่ได้หนี
เห็นเห็นผมไหมตีเห็นผมป่ะแบบนี้เห็นผมป่ะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นครับ
<laughs> พูดพูดตามตรงพูด
จริงๆผมไม่เห็น
พูดตามความจริงพูดพูดตามความจริงตอนนี้เห็นผมไหม
ไม่เห็นจริงๆผมไม่เห็น
อ่ะตอนนี้เห็นป่ะ
อันนี้เห็นพี่
เห็นไหม
ไม่เห็นอะ
<laughs> มันพูดจริงเหรอน่าจะพูดจริงนะพี่
เนี่ยกูเห็นมึงมอไซค์บินไปโคตรเชี่ยเลย
เป็นพ่อแอดมินเป็นพ่อแอดมิน
เอาเหรอ
เออเป็นพ่อแอดมินเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เลย
โอเคโอเคโอเค
ฮัลโหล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 
จริงมึงหยุดเลย
จิบหายแล้ว
กู <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรมันบอกชิบหายก่อนเหี้ยเลย
ใช่ไหมเออกูขึ้นด้วยกูขึ้นด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับพี่ครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขอขี้ได้ไหม
ขอขี้
ได้โปรด
ได้พี่ได้ได้
ได้ไหมได้นะได้นะ
ได้
โอ้โหแม่แต่คนพ่อคนแม่ก็ไม่เหลือ สวัสดีครับผมเจ็บขี้มาก
คุยอะไรสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หยาบคายหยาบคาย
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย
เจอกูขี้ใส่หน้าไอ้โง่
โง่บ้านพ่อ
เฮ้ย
เอาทำงาน
ก็ทำไปดิ
กูตายไอ้สัตว์
ก็ฟื้นดิ
ฟื้นไม่ได้
โง่ชิบหาย
กูรู้ละ
เออกูโง่เออกูโง่
เฮ้ย
ผมครับผมครับ
สปี
จับกลุ่มเลยพูดมาก
อุ้ยอุ้ย
มาจับกุม
อุ้ย
โอ้ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวขี้ใส่หน้าให้นะอยู่นิ่งๆนะ เฮ้ย
เฮ้ยรถไม่เข้าเนี่ย
มันเอารถ มันเอารถกันระเบิดมาว่ะขนาดไหนกันเชียวไอ้แล้วกันเนี่ย ไปไหนแล้ววะ
ระเบิดเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเลย
ว่าดูนี่มันถึกมากพี่
โอ้ยไม่เป็นไรเลยเออ
เฮ้ย
แต่ควันออกแล้วนะควันออกแล้ว
ทำไมมึงไม่ระเบิดวะ
รอแล้วจ้ารอแล้ว
เจตาครับเจเจตาเจตาเจตา
ทำไมไม่ระเบิดวะ
รอแล้วจ้า
เจตาเจตา
กูถามว่าทำไมไม่ระเบิด
ท่านจะเอาไหม
กูถามว่าทำไมไม่ระเบิดทำไมรถมึงไม่ระเบิด
เอาไหมขนม
โอ้โหต้องผมกอกมั้ง
<laughs> เสียง กูจะดอกมึงกูจะดอกมึงไปดาวอังคารเลยกูจะดอกมึงไปดาวอังคารเลย <laughs> เดี๋ยวเลยพี่ดอกมันไปดอกมันไปดอกมันไปดอกมันออกทะเลหน่อยออกทะเลไปเลยซีซาร์เกลียดอะไรที่มันคงทนมึงรู้ไหม กูเกลียดอะไรที่มันมันทนกว่ากู เนี่ยพี่ดอกมันไปดอกดอกมันไปเรื่อยๆดอกไปเรื่อยๆ โอ้ยแค่นี้อยากยุ่งอยากยุ่งอยากยุ่งอยากรู้อยากเห็น นี่ดอกลงทะเลไปเลยเออเยี่ยมพี่พอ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 
เกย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 
เฮ้ย ใครยิงกูวะ
เฮ้ย
ยอมครับยอมยอมยอม
จีแล้วยกมือ
<laughs> เมื่อกี้ยิงเหรอ
ผม เออผมไม่ได้ยิง
มึงยิงกูรู้มันมีเลือดออกที่กู
ผมไม่ได้ยิงที่อะไรของพี่เนี่ย
แล้วมาทำไมมาทำไม
ผมอยากรู้เฉยๆว่าพระเจ้าอยู่ไหน
มาทำไม อยากรู้อยากเห็นนะเป็นคนชอบอยากรู้อยากเห็นนะรถสวยดีนี่หว่า
ใช่ครับรถสวยครับ
ไปกูให้มึงขับกูให้เวลามึงขับไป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 ขึ้นรถขับไปขึ้นรถขับไปขึ้นรถขับลงขึ้นรถขับลงทะเลไปขับลงทะเลไปเลย
ผมผมจริงเลย ได้ครับ
อ่าขับลงทะเลแล้วออกมาให้เร็วที่สุด <laughs> มีความสุขเว้ย
รถขบวนนี่คืออะไรวะผม รุ่นออกใหม่เหรอ
What?
ออกใหม่เหรอ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบสามครับ
รู้ไหมว่าต่ำกว่าสิบแปดห้ามเล่นเซิร์ฟเนี่ย
ใช่เหรอพี่
ใช่ จีที
แต่
เอ มึงก็บอกอยู่ GTA หน้าปกเห็นป่ะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่าอายุต่ำกว่าสิบห้าปีควรได้รับคำแนะนำเห็นไหมแต่มึงสิบสามเนี่ยมึงหาทั้งสองปี
เอ้ยแต่
อะไร
มันไม่ใช่ roleplay นะพี่
roleplay ก็ GTA ป่ะ
แต่เซิร์ฟนี้มันไม่ roleplay นะพี่
มึงมึงด่าเซิร์ฟกูเหรอ
<laughs> ไม่ใช่พี่
ชื่ออะไรเนี่ย
หมีภู
หมีภูทำไมถึงตั้งชื่ออย่างเงี้ยแล้วเวลาเวลาคนเวลาเพื่อนที่โรงเรียนเรียกเรียกไงเรียกหมีภูเลย
เรียกหมี
แล้วภูหายไปไหนภูหายไปไหน
ก็เรียกสั้นๆถ้าเรียกสั้นๆเรียกหมี
แล้วทำไมเรียกหมีภูไม่ได้ทำไมถึงเรียกทำไมถึงเรียกหมีภูไม่ได้หมีกับ
เพื่อนชอบเรียกสั้น
ก็หมีกับหมีภูมันคนละอย่างกันรู้ไหมอ่ะ
ๆอ๋อเหรอ
เออหมีภูมันตัวสีเหลือง
ไม่แต่
หมีภูมันตัวสีเหลืองไอ้โง่
แต่ พี่ก็เห็นใส่เสื้อสีเหลือง
<laughs> อยู่อยู่อยู่ชั้นไหนเนี่ย
มหนึ่ง
มหนึ่งรู้ไหมว่ามหนึ่งห้ามเล่นเกมเนี้ยต้องม
เล่นได้
ต้องมสองก่อน
เล่นได
ต้องมสองก่อนไอ้โง่กูเป็นแอดมินกูให้กูให้มสองเล่น
้ ไม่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 
ไม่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 ถ้ามึงไม่มสองกูไม่ให้เล่นมึงมหนึ่งมึงเล่นไม่ได้กูกูให้มสองเล่นเท่านั้น
ไม่ไม่ไม่ อืมในกฎไม่มีบอกเลยพี่
กูคือกฎมึงต้องมสองก่อนเดี๋ยวกูแบนหนึ่งปีแล้วมึงมาเล่นใหม่อีกปีหน้าโอเคไหม
โอ้โหไม่เอาครับไม่เอาครับ ไม่นำไปใช้ในชีวิตจริงเลย
ไม่แค่หนึ่งปีหนึ่งปีแค่หนึ่งปีแค่หนึ่งปีหนึ่งปีแล้วค่อยมาเล่นหนึ่งปีแล้วค่อยมาเล่น
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่อยากให้มสองพี่ชอบเด็กมสองพี่ชอบเด็กมสองพี่ไม่ชอบเด็กมหนึ่งพี่ขอมสองนะ
ผมอยากเล่นไปนานๆเอ้ยผมอยู่มสองที่จริงแล้วอะ
เฮียเอ้ยเอ้ยสัตว์เลยเล่นลิ้นไอ้ห่าดิโอเคพี่ทีก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม GTA V Server Season Roleplay ของเราในวันนี้โอ้โหได้ทั้งขี้ได้ทั้งเด็กอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะพี่นะถือว่าเป็นเรื่องสุดยอดเลยนะแล้วก็แต่ว่าเสียดายนะเบเกตมันไฟดับไปโอ้โหพี่ครับพี่ผมไฟดับพี่ ผมไฟดับพี่บูมน่าจะกลับประมาณตอนเย็นเลยเราก็เลยแบบว่าเออเล่นกับสองคนไปก่อนนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบ่าวบูมพิซิและเบเกตต้องขอขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you นะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย